สวัสดีค่ะ วันนี้มีพี่ๆหลายคนถามถึงแบบไซส์ใหญ่ๆเข้ามาใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้น้องโรตีจะมาอัปเดตให้ดูคร่าวๆนะคะว่า ตอนนี้ที่แบบว่าไซส์ใหญ่ที่น้องพร้อมส่งให้เลยหรือว่าสต็อกน้องที่มีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เฮมาทอยก่อนเลยนี่เลยค่ะสำหรับเฮมาทอยไซส์ประมาณ 12 มิลนะคะ 12 มิลตัวนี้น้องโรตี จัดโปรที่ 1,500 บาทนะคะนี่เลยสวยมาก ให้ชมให้ชมให้ชมก่อน ใครชอบชิ้นไหนก็เดี๋ยวลองก๊อปรูปแล้วก็สอบถามส่งชื่อมาเลยก็ได้ค่ะ ชื่อคุณหินมาแล้วเดี๋ยวน้องส่งภาพแล้วก็ รายละเอียดราคาให้อีกทีนะคะสำหรับโปรเดือนนี้นะคะ มีนาคมน้องก็ยังส่งฟรีเก็บปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ โอเคเฮมาทอย 1,500 บาทค่ะ สี two-tone สวยมาก หินแท้ทุกชิ้นเลยอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันนะคะสำหรับ sunstone 4 piece นะคะ โอเคไซส์ 12 มิลชิ้นนี้น้องจัดโปรให้ รู้สึกว่ายังไม่ได้ลงใช่ไหม เดี๋ยวคิด 1,000 บาทแล้วกันค่ะ จัดโปรที่ 1,000 บาทนะคะ sunstone ไซส์ 12 มิล สีสวย สีพีชสวย ลุ้งขึ้นชัดเลย โอเค ตัวนี้ Golden Tiger Eye นะคะ ไซส์ 12 มิลเช่นกันค่ะ จัดโปรให้ที่ 700 บาทค่ะ พร้อมส่งฟรีนะคะ มี Amethyst เข้ามาใหม่เกรดนี้ก็จัดว่าสวยเหมือนกัน สำหรับใครที่อยากได้ไซส์ใหญ่แล้วก็ราคาเบาลงตัวนี้เลยไซส์ 12 มิลจัดโปรให้ 400 นะคะ พร้อมส่งฟรีเช่นกัน นี่เลย แล้วก็หยก 5 สีก็มาแล้วไซส์ 12 มิลไซส์ 10 ก็มาค่ะ ไซส์ 10 มิลนี้จัดโปร 250 เนาะแล้วก็ไซส์ 12 จัดโปรให้ 350 ค่ะ 350 บาท หยกแท้เลยสวยมากนี่เลยค่ะหยก 5 สี โอเค แล้วก็มีนี่ โกเมน อันนี้เกรดสวยเลยนะ เห็นรอยร้าวน้อยมากโอเค 12 มิลจัดโปรให้ 700 เช่นกันนะคะ หินโกเมนหรือการ์เน็ตนะคะ นี่ดาวประจำร้านเลยสำหรับหินยูนาไคหรือหินถูกหวยนะคะ ตัวนี้น้องก็จัดโปรให้ 350 บาทเช่นกันส่งฟรีนะคะ ชัดมาก ต้องให้มันมีสีอย่างนี้เยอะๆค่ะ จะดีมากปังมาก โอเค Tiger Eye ไซส์ 12 นะคะ Tiger Eye ก็จัดโปรให้ ที่ 350 ค่ะ สามทหารเสือก็เช่นกัน สำหรับมีคำถามชอบถามมาว่าแตกต่างกันยังไง ที่จริงก็เป็นหิน Tiger Eye เหมือนกันค่ะ แต่เพียงแค่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้ Lion Tiger จะมีแค่สีเดียว แต่ถ้าสามทหารเสือหรือ Tiger Eye 3สีก็คือจะมี 3 สี จะมี Lion Red แล้วก็ Blue Tiger Eye นะคะ 350 บาทเช่นกันค่ะ แล้วก็มีหยกขาวเผื่อใครชอบเนาะหยกขาวก็ 350 เหมือนกันค่ะ Cat Eye เหลือชิ้นเดียวนะคะ รับก็บอกตาแมวสีชมพู สวยมาก 350 เช่นกันค่ะ Yellow Agate เผื่อใครชอบสีสวยเลยค่ะ Yellow Agate ก็ 350 บาทเช่นกันค่ะ นี่เหลือชิ้นเดียวแล้วนะไซส์อันนี้จะอยู่ที่ไซส์14 มิลนะคะสำหรับหยกเขียวเกรดนี้นะคะ 14 มิลน้องจัดโปรให้ 350 บาท พร้อมส่งฟรีเลย เหลือชิ้นเดียวนะคะ น่าจะไม่มีมาเพราะว่าไซส์ใหญ่นี่จะมีมาน้อยมาก ใครรับก็รีบรับนะ ตัวนี้จะเป็น Red Jasper นี่เลยค่ะ Red Jasper ไซส์ 12 มิลน้องโรตีจัดโปรที่ 700 บาทนะคะ ติดด่างน้อยมากล็อตนี้ติดด่างน้อยมาก ปกติอะไซส์ 10 มิลที่มีลายหน่อยหรือติดด่างอะเราจะจัดโปรที่ 250 ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยแต่ถ้าไซส์ 10 มิลมีนะไซส์ 10 มิลจัดโปรที่ 500 นะคะ ไซส์ 12 700 บาทค่ะ สวย ซิทรีนค่ะ ซิทรีนก็ไซส์ 12 เช่นกัน จัดโปรที่ 700 บาทเช่นกันนะคะ ใครรับก็บอกได้เลย นี่เลยค่ะ สวย ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ สตรอเบอรี่ควอสอันนี้เกรด A เลยนะคะ สวยมาก 12 มิล 1,500 บาทค่ะ นี่ค่ะ สวย น้ำสวย Rose Quartz มาเพิ่มใหม่แล้วนะ ไซส์ 12 พี่ๆ คนไหนอยากได้ก็บอกได้เลย ไซส์ 12 มิลจัดโปรให้ 1,000 บาทค่ะ 1,000 บาทพร้อมส่งฟรี จริงๆ เขาจะสีชมพูกว่านี้นะ เดี๋ยว จะเป็นแบบชมพูแบบฉ่ำๆหน่อย ฉ่ำๆ แสงอาจจะดูให้ดูว่าแบบประมาณนี้สีชมพูฉ่ำๆ 1,000 นะคะ ตัวนี้มาใหม่บอสวานาอาเกตนะคะ นี่ไซส์ 14 นะคะ มีมาไซส์ 10 12 14ไซส์ 14 เดี๋ยวน้องจัดโปรที่ 1,500 บาทนะคะ สวยมากนี่เลยค่ะ หินแท้ลายชัด แล้วก็ถ้าไซส์ 12 ไซส์ 12 มิลเดี๋ยวคิดที่ 1,000 ใช่ไหม เราจัดโปรที่ 1,000 บาท ถ้าใครจะรับ 10 มิลก็ได้นะคะ 10 มิลน้องจัดโปรที่ 800 บาท นี่ 12 ก็สวย สีสวยเลยเนี่ยค่ะ หินแท้เกรดสวยเลยเกรด A เลยค่ะ โอเค ไหมฟ้ายังมีนะ นี่แต่เหมือนไคยาไนมาก ไหมฟ้าไซส์ 12 มิลอยู่ที่ 2,500 นะคะ ไหมฟ้าหรือไหมพิรุณนะคะ แล้วก็ตัวนี้ ยังเหลือ 1 ชิ้นนะคะ ไซส์ 14 มิล หยกเกรด A เลยหยกเขียวไม่ผ่านการ ไม่เขาเรียกอะไรไม่ผ่านการเผาสีนะคะ ไม่ได้ทำสี นี่เลยค่ะ 1,500 บาทนะคะ พร้อมส่งฟรีค่ะ แล้วก็มีหินนางฟ้าอันนี้เลย Angel ใช่ไหม เนี่ยค่ะ ตัวนี้รู้สึกน้องจัดโปรอยู่ที่ 1,000 ใช่ไหมไซส์ 12 1,000 บาท ยังมีนะตัวนี้หินลาเวนเดอร์ amethyst ลาเวนเดอร์นี่เลย จัดโปรให้เลยที่600ค่ะ 600 บาท ถือว่าสีก็สวยไม่ได้ฉ่ำมากแต่ก็โอเคในราคานี้ ตัวนี้ยังมีนะซูเปอร์23ไซส์ 12 มิลจัดโปรที่ 2,000 นะคะ เหลือชิ้นเดียวแล้ว แล้วมีนี่ เชอรี่ควอตตัวนี้ให้ 500 นะคะ ไซส์ 12 มิล 500 บาท สวยเหมือนกัน อันนี้มาใหม่ selenite มาใหม่นะคะ ตัวนี้ให้ 1,000 บาทนะคะ ไซส์ 12 มิล ค่ะ